นี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับ การที่เราจะ เคลื่อนย้ายกิ่งนะครับ เพื่อทำให้ภูมิทัศน์ของสวนนะครับ สวยขึ้นแล้วก็จัดการได้ง่าย แล้วก็มีแผนกช่วยยกไม้นะฮะ ยกไม้ขึ้น นี่ครับก็แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาน้องๆนะมาเขี่ยครับ นี่ทำไมเราถึงต้องทำให้มันเตียนนุชเพราะว่าอะไร มาดูฮะ
ใช่
โอ้โห อันนี้
ไม่ถ้าเราไม่เขี่ยมันก็จะเกะกะเวลาฉีดสารฉีดยาอะไรเงี้ยค่ะด้วย
ก็แล้วก็เจอเนี่ยครับ ก็คือหลักฐานคาบงูได้นะฮะ
แล้วก็งูด้วย อู้ตัวใหญ่พอควร เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเนี่ย เวลาเราฉีดสารฉีดยาเนี่ย ถ้ามันเป็นกองขยะเนี่ย ก็ไม่มีใครอยากไปยืนเนาะ
เขาก็กลัวงูอ่ะ
ใช่ ไม่มีใครอยากเข้าไปยืนก็เลย เก็บให้เตียนซะจะได้ยืนได้ทุกมุม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาเล็งอีกทีหนึ่งว่าตรงไหนที่มัน
เดี๋ยวถ้าเกิดเหลือบางๆอย่างนี้เราก็เครื่องเป่ามาเป่า
ฉีดแล้วมันยัง จ้ะ
ก็หมดแล้ว ครับ หลังจากที่เราแต่งกิ่งไปเอาหลบรถก่อนเพราะหลังจากที่เราแต่งกิ่งไปนะครับ
หลบรถก่อนไหมคะหลบรถก่อนไหมคะ
มันก็จะมีการที่กิ่งเยอะครับ ก็พ่อตานะครับสละเวลานะครับ
พ่อตัวเองค่ะ
มาก็ได้ลงมือ นะ
วันนี้ผอ.ใหญ่ลงมือเองนะคะ
ถ่ายด้วยนะครับพ่อเลยฮะ
ต้นไซส์ก็ใหญ่
เนี่ยครับ มันก็จะประหยัดเวลา ดูดิฮะไปเป็นแถวเลย นะครับประหยัดเวลาแล้วก็สามารถทำจัดเนี่ยนะมันก็โล่งแล้วเราก็จัดการได้ง่ายนะฮะ เหลือแค่นี้เดี๋ยวเราก็เขี่ยออกมาได้นะครับเหลือแค่นี้ก็เหลือแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ให้น้องๆคนงานก็เขี่ยมาไว้ตรงนี้หน่อยนึง
โชคดีที่แปลงนี้พ่อกับแม่ปลูกไว้ห่างเนาะ
ใช่ครับลำไยที่บ้านนะครับจะปลูกถ้าเกิดเป็นระยะเขาจะปลูกห่างเหมือนกันนะครับตั้งแต่สมัยก่อนแต่พอยุคใหม่ๆก็จะปลูกถี่ขึ้น
นู่นล่ะ
เอาไปเก็บไว้ไหนนะครับไปเก็บที่ตรงนู้นนะฮะ
เก็บไว้ชายป่า
ไม่รู้ว่าพี่น้อง ท่านอื่นนะครับได้มีวิธีการจัดการกิ่งแบบไหนยังไงก็ลองมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับสำหรับเราก็ใช้วิธีนี้นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็คงจะได้เห็นบรรยากาศของการเก็บกิ่งของสวนเราแล้วนะคะ เป็นวิธีการเก็บกิ่งอีกแบบนึงนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะไปใช้ได้ถ้ามีรถไถใหญ่
เอาใครมานั่งด้วยฮะคนงานเหรอครับ
แม่ค่ะแม่ อันนี้คือเจ้าของสวนตัวจริงเลยนะ <laughs> ผู้ก่อตั้งผู้บุกเบิก
<laughs>
ผู้บุกเบิก ผู้ก่อตั้งผู้
เป็นคนปลูกต้นนี้เองกับมือ
บุกเบิก ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นต้นแบบของความขยันขันแข็งของเรา
ต้นขนาดไหนเดี๋ยวถอยลองมาดูนะฮะนี่ครับ ต้นใหญ่ฮะแม่เป็นคนปลูกกับมือนะครับ ก็ถ่ายเอาแล้วกันนะครับแม่อายุเท่าไหร่ครับ <laughs>
ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ดูแม่ยายผมฮะ